สวัสดีค่ะ พวกเราศิลปินวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์แล้วก็ยังถือเป็นวันปีใหม่ไทยด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังถือเป็นวันครอบครัวด้วยค่ะสำหรับใครที่กลับบ้านหาครอบครัวนะคะ พวกเราก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขกับครอบครัวก่อนที่จะกลับมาทำงานค่ะ
ค่ะและปีใหม่ไทยปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขสนุกสดใสร่าเริงสุขทั้งกายและใจ Think positive แล้วเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะโชคดีตลอดปีนะคะแล้วก็ขอให้พบเจอแต่วันดีๆนะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปี
สวัสดี
สวัสดี
ใหม่ค่
ค่ะ
ปีใหม่ปี 2566 ด้วยค่
ะ
ฉลองวันคืนจนคลื่นเครงคลานดอกเอ้ยมะเขือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ะ
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับ